คำคมเตือนตน จิตสำนึกคนดี คนดีเก่งกล้าอย่างสิงห์ ใจนิ่งอย่างเสือ ซื่อสัตย์อย่างหมา ไม่ง้อต่อโชคชะตา บูชาผู้มีพระคุณ จิตสำนึกคนดี ทำดีเป็นกิจวัตร ซื่อสัตย์เป็นนิสัย กตัญญูเป็นหัวใจ ไม่คิดเนรคุณ ไม่มีใครรู้หรอก พรุ่งนี้จะมีจริงไหม มีวันนี้ที่ยังทำดีได้ ทำอย่างเต็มที่ เต็มใจ พรุ่งนี้จะมีหรือไม่ ช่างมัน ทำดีย่อมได้ดี อย่าท้อในความดี วันนี้อาจมีกรรมเก่า แต่ผลของกรรมดียังรอเราอยู่ อดทนไว้ แล้วมันจะดีเอง น้ำที่เย็นสุดคือน้ำใจ น้ำที่ต้องระวังมากๆ คือน้ำลายคน น้ำที่ควรขอบคุณ คือน้ำพักน้ำแรงเราเอง พยายามทำตัวดีเพื่อแลกใจคน แต่บางครั้งก็สุดทน เพราะบางคนมันเห็นแก่ตัว คนมีค่าเพราะเรายืนถูกที่ โคตรแสนดี ยืนผิดที่ก็ไร้ค่า ทำดีไม่ต้องให้ใครดู เพราะคนมันจะดูแต่ตอนเราทำไม่ดี ดีพออยู่ที่พอใจ ต่อให้แสนดียังไง หากว่าไม่พอใจก็ยังไม่พอดี ทำดีกับคนที่ไม่เคยเห็นค่า ต่อให้เราทำถึงชาติหน้า มันก็ไม่ว่าเราดี จงทำดีแม้จะไม่มีใครเห็นก็ตาม สุขใจที่ได้ให้ได้แบ่งปันสิ่งดีๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน หากใจเราดี คิดดี พูดดี ทำดีแล้ว เราย่อมมีความสุขในทุกๆที่ อย่าเหนื่อยเพราะคำคน อย่าทนเพราะคำใคร ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดที่ใจ จะสุขจะทุกข์ คนที่กำหนดได้คือใจเราเอง ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามทางของมัน อย่างน้อยเราก็ถือว่าเราทำดีที่สุดแล้ว สิ่งดีๆมักจะรอเราหลังจากผ่านจุดที่แย่ที่สุด บางสิ่งในชีวิตไม่ต้องดีที่สุด แค่อยู่ได้แบบไม่ทุกข์ก็สุขใจแล้ว โบราณว่าจะดูวัวให้ดูที่หาง จะดูนางให้ดูที่แม่ จะเอาให้แน่ก็ให้ดูที่ยาย ฉะนั้นจงฟังให้ดี จะดูคนดีให้ดูที่ความจริงใจ จะให้แน่ใจให้ดูที่ความซื่อสัตย์ ถ้ายังไม่ชัดก็ให้ดูที่กาลเวลา ฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ